เป็นการประชันกันในแบบเพลงลูกทุ่งครับ ทีมฝากรักส่งสาวหัวใจลูกทุ่งมาจากสมุทรสาครนะครับปริม V19 ส่วนทีมฝันและใฝ่ครับส่งสาวหัวใจลูกทุ่งจากกรุงเทพนี่เอง แมงปอครับ V12 กับเพลงคนเริ่มมีความรัก
มันทรมานในใจเอ่ยใจเรา เมื่อยามไกลเขา ใจของเราทุกทน มนมอง ว่ารักใหม่ ที่เกิดจากใจใช่ ลองใครเล่าจะเลี้ยวและมองแม้เสี้ยวหนึ่งของสี่ห้องหัวใจ คนเริ่มจะมี ความรัก พังจะประจักษ์ ว่ารักนั้นเป็นเช่น ไร บางครั้งมีสุขบางครั้งมีทุกข์สุขซ่อนภายใน มันร้อนรุ่มกลุ่มทนไม่ไหว คงขาดใจตายตายอย่างแน่นอน ทรมานในหัวเอ่ยหัวใจ จะอยู่แห่งไหน ไกลแสนไกลภาพเธอคอยหลอน รักเขามากไป หัวใจถึงได้อาวรณ์ยามกินหรือยามจะนอนห่วงหา ทรต้องนอน ละเมอ
ปริม V19 และแมงปอ V12 นะครับแหมเคลิบเคลิ้มกันไป